สวัสดีค่ะ ช่อง LookMe Station เราก็มาเจอกันอีกครั้งในตอนที่ 5-6 ผ่านมาแล้ว 4 ตอนก็ เบญญาได้เข้ามาเกี่ยวมีตัวละครเบญญานี้ก็คือเพื่อนของพรรวีได้เข้ามา ถามภาคินเหตุผลที่ พรรวีและลุงพายได้เจอกัน แล้วก็มาให้กำลังใจมาสืบเหมือนจะเข้ามาสืบเสาะเรื่องราวต่างๆ เดี๋ยวยังไงก็มาติดตามฟังกันได้ในตอนที่ 5 ที่ 6 ก็ติดตามฟังกันเลยนะคะ
ที่ 5 รุ้งไพลิน เมจะร้องไห้ทุกครั้งที่เจอหน้าเขาไม่ได้นะ ก็เมเจ็บ เถียงแม้ยังอยู่ในอ้อมแขนของคนที่โอบประคองกันไว้ให้เดินต่อ ฟังพี่นะเม พี่ไม่เชื่อว่าระวีมีคนอื่น และพี่จะทำให้เมเห็นว่าเมคิดผิด เมื่อเดินมาถึงรถ เบญญาก็เป็นฝ่ายพูดยาว ขณะเปิดประตูฝั่งข้างคนขับให้ เมปิยาขืนตัวเอาไว้ไม่ยอมเข้าไปนั่ง พี่เบนไปเอาความมั่นใจพวกนั้นอะมาจากไหนเหรอ ความจริงที่เมเจอก็อธิบายทุกอย่างได้หมดแล้ว มีใครที่ปฏิเสธเรื่องนี้บ้าง เว้นแต่พี่ละวีที่ยังไม่ตื่นขึ้นมาบอกเมเท่านั้นเอง ต่อให้สิ่งที่เบญญาพูดมาจะสร้างความหวังให้เกิดขึ้นในใจ แต่มันก็เป็นเพียงสิ่งเล็กๆที่ริบหรี่ แต่ไม่ปฏิเสธว่าเมปิยาหวัง ขอแค่ได้ยินสิ่งที่ทำให้มั่นใจเท่านั้น ซึ่งเบญญาก็หยิบยื่นมันใส่ ทันที ขอเวลาพี่หน่อย แล้วพี่จะขุดให้เจอความจริงกับเรื่องราวแปลกๆพวกนั้น พี่เบนหมายถึง เมย์ก็รู้ว่าพี่เป็นนักข่าวที่เก่งแค่ไหน อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริง พี่จะตีแผ่มันจนได้ รวมถึงเรื่องลุงพายด้วย พี่เบน ความหวังที่อีกคนให้ทำให้เมปิยาบีบแขนคนตรงหน้าไว้ ระหว่างนี้ เมต้องยืนอยู่ข้างๆระวี อย่าทิ้งระวี เมจำเอาไว้ว่าระวี รักเม ต่อให้คนอื่นบอกว่าเขาเป็นอะไรกับระวีก็ตาม แต่ถ้าเมไม่ได้ยินจากปากระวี เมก็ยังเป็นคนเดียวของระวีเท่านั้น จำเอาไว้ เบญญาเดินเข้ามาใกล้ จับไหล่ทั้งสองข้าง และเมื่อคำพูดที่เปล่งไปสร้างสรรค์น้ำตาให้ไหลออกมาจากดวงตา เมื่อนั้นเบญญาก็ยกมือปาดน้ำตาให้ทันที ย้อนกลับไปในอดีต ระวี เบญญาส่งเสียงไปแบบนั้น แล้วยืนนิ่งอยู่ตรงมุมตึก มองคนทั้งสองที่จับมือกัน และไม่มีท่าว่าใครจะดึงมือออก หล่อนตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ ก็และกดสายตามองมือของทั้งคู่ที่กุมกันไว้แน่น จนพลวีเคลื่อนมือออกอย่างช้าๆชื่อละวีเหรอคะน่ารักจัง เมปิยาอมยิ้มพูดแซวคนข้างๆที่หันมาสบตา เมก็น่ารักค่ะ ชื่อหรือว่าหน้าตาคะ ถามอย่างอ่อนๆยื่นมือไปเขย่าแขนพลวีที่อมยิ้มผินหน้าไปอีกทางปล่อยให้เบญญาได้แต่ยืนมองอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งตัดสินใจพูดขัดไป ฟ้าตามหาละเมรีบกลับเพอะดึกมากแล้ว เพราะคำพูดเนี้ยทำให้เมปิยาได้แต่ถอนหายใจ ก่อนจะปล่อยมือออกจากแขนรักแรกพบ พร้อมก้าวขาเดินออกไปเล็กน้อยและไม่ลืมเอี้ยวตัวกลับมายิ้มใส่พลวีที่มองตาม แล้วเจอกันนะคะพี่ละวีบายบายค่ะ เมื่อรักแรกพบพยักหน้าหัวใจของเมปิยาก็ออกแรงเต้นถี่ราวกับเลือดในร่างกายมันสูบฉีดถึงได้ก้าวขาเดินออกไปหากลุ่มเพื่อนที่พบเจอตัวก็แจกมะเงกลงหัวกันทีละคน นั่นยายเมรุ่นน้องที่คณะฉันเองเบญญาที่มองตามยังคงพูดลอยๆออกมาให้คนฟังพยักหน้าก้มมองโทรศัพท์ในมือเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกกดโทรออกไปล่าสุด และเมมว่าที่รัก อดไม่ได้ที่จะขำออกมากับความตลกของคนเมา ชอบเหรอ ยังเป็นเบญญาที่ถามซ้ำสีหน้าเคร่งเครียดเสีย จนคนฟังต้องเลิกคิ้วสูงพลางยัดโทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกง ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ตลกดี เมย์ก็เป็นแบบนี้ละ friendly น่ารักสดใสแล้วก็ตลกอย่างที่เธอบอก เผลอพูดไปแบบนั้นจนความเงียบเกาะกุมและไม่มีเสียงใดตอบกลับมา เบญญาถึงได้หันกลับไปมองพลวีที่จ้องตาและไม่รู้ว่านานแค่ไหนที่เพื่อนสนิทใช้สายตานิ่งเรียบมองกันอย่างนั้น มองอะไร เธอพูดเหมือนเธอชอบน้องคนนั้น บ้าบอนั่นมันรุ่นน้องแค่พูดให้ฟังว่าเมย์มันน่ารักก็ไม่แปลกปะที่เธอจะชอบ เสียงพูดฟังดูแกว่งไม่หนักแน่นเอาเสียเลยแถมหน้าตาก็ไร้ซึ่งความมั่นใจ จนพลวีอมยิ้มก้าวขาเดินมาใกล้ๆเพื่อวางมือลงบนไหล่คนเป็นเพื่อนเบาๆฉันไม่ยุ่งกับคนที่เพื่อนชอบหรอกสบายใจได้ ต่างกันตรงที่น้ำเสียงของพลวีนั้นหนักแน่นเสียจนคนฟังยืนนิ่งมองอีกคนที่ก้าวเดินไปอีกทางโดยเลี่ยงเดินผ่านกลุ่มของเมปิยาที่ยืนคุยกันอยู่ เบญญาได้แต่มองรอยยิ้มของเมปิยาที่เอาแต่มองตามแผ่นหลังของพลวี ที่เดินห่างออกไปและไม่นานนักเด็กสาวก็วิ่งตรงกลับเข้ามาพร้อมกับสวมกอดหล่อนไว้อย่างเคย พี่เบนช่วยเมย์ด้วย ช่วยอะไรล่ะ ถามแล้วยิ้มมองคนที่เอาแต่กอดรัดร่างกายก่อนที่ใบหน้าจิ้มลิ้มจะเงยขึ้นมามองดวงตาอ่อนหวานคนนั้นเป็นประกายจนแปลกตา เมย์ชอบเพื่อนพี่เบนช่วยเมย์ด้วยนะช่วยพูดถึงเมย์บ่อยๆหน่อยแล้วก็พูดเรื่องดีๆเท่านั้นห้ามพูดว่าเมย์กินเหล้าเก่งเด็ดขาดอ๋อแล้วก็ห้ามพูดว่าเมย์ชอบหนีพ่อเที่ยวด้วย เข้าใจไหม พูดยาวเหยียดและทำเป็นแก้มป่องตบท้ายโดยการค้อนตามองคนที่ยืนตัวแข็งไม่ยอมพูดอะไรออกมาสักคำ คงมีแค่สายตาของเบญญาที่ทำให้คนมองได้แต่ขมวดคิ้ว เมย์ทำพี่เบนเจ็บเหรอขอโทษนะคะเมย์ไม่คิดว่าจะกอดพี่เบนแรงขนาดนั้น ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเบญญาถึงได้รู้สึกเจ็บปวดไปถึงขั้วหัวใจ เจ็บปวดจนกระทั่งไม่สามารถกักเก็บสีหน้าหรือว่าดวงตาให้คนตรงหน้ารู้ว่ากำลังเสียใจอยู่ ทั้งที่ผ่านมาเบญญาเก็บอาการได้ขนาดที่จะไม่ยอมบอกไปว่าหล่อนรักรุ่นน้องคนนี้มาตลอด รักโดยที่ไม่เคยเห็นใครในสายตา นอกเสียจากผู้หญิงคนนี้คนเดียว เปล่านี่พี่ไม่ได้เจ็บซะหน่อย แต่สีหน้าพี่เบนแปลกๆชอบระวีเหรอ รีบเปลี่ยนเรื่องและคงไม่มีเรื่องไหนที่หันเหความสนใจจากเมปิยาเท่ากับคนที่ถูกชะตากับเธอได้มากขนาดนั้น แล้วก็จริงเช่นนั้นเมื่อรอยยิ้มของเมปิยาเผยขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่ได้ชอบ แค่เพียงได้ยินเบญญาก็ยิ้มขึ้นมาได้บ้างแต่อีกประโยคที่ตามมาหลังจากนั้นทำให้โลกทั้งใบแตกสลายอย่างที่ไม่เคยรู้เลยว่า อกหักมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ นั่นคือรักแรกพบของเมย์ต่างหาก ไม่รู้ล่ะเมย์จะจีบพี่ละวี ย้อนกลับมาปัจจุบัน เบญญาแหงนหน้ามองสถานีตำรวจแห่งหนึ่งพร้อมกดโทรศัพท์หาคนรู้จักที่เดินออกมาโบกไม้โบกมือ และรีบพากันเดินเข้าไปข้างในนายตำรวจหยิบแฟ้มขึ้นมาวางบนโต๊ะทำงานให้นักข่าวสาวรีบเปิดอ่าน นายตำรวจหนุ่มหลียิ้มมองหญิงสาวที่ก้มอ่านแฟ้มเอกสารมากมาย โดยท่าทางที่จริงจังเป็นแบบนี้ทุกครั้งผู้หญิงตรงหน้ามักจะสนใจข่าวต่างๆมากกว่าเงยหน้าขึ้นมามองผู้ร่วมงานที่เป็นสหายที่ดีให้มาตลอด เขาสั่นหน้าขณะเมินสายตาออกนอกหน้าต่าง เบญญาคือนักข่าวที่เก่งสวย smart จนนายตำรวจหลายคนต่างพากันขายขนมจีบใส่ เว้นแต่หญิงสาวไม่เคยสนใจเล่นกับใครเลยอาจเพราะเรามีใครในใจไม่ก็ พวกผู้ชายอย่างเขาไม่ได้มีความหมายในสายตาผู้หญิงเก่งอย่างเนี้ย ในเวลานั้นที่นายตำรวจลอบมองด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ต่างจากเบญญาที่จ้องมองภาพศพที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุครั้งนั้นด้วยความสงสัย เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้พารวีได้รู้จักกับรุ้งพาย คดีก็จบแล้วนี่นา ครอบครัวก็รับเงินเยียวยา ไม่แจ้งความดำเนินคดีอะไร นายตำรวจออกความเห็น เพราะมันเป็นคดีที่แสนง่าย สองฝ่ายตกลงเจรจากัน จนการทำงานของตำรวจนั้นดูไม่มีบทบาทอะไรด้วยซ้ำ ไม่เห็นมีคนชื่อลุงพาย ใครนะ นายตำรวจถามหญิงสาวที่พึมพำยามที่ปิดแฟ้มคดีลงหล่อนส่ายหน้าแล้วก็เอาแต่กดโทรศัพท์เพื่อหาทางสืบค้นเรื่องราวให้มากขึ้น ลูกสาวของคนที่ตายไม่ได้ชื่อลุงพายหรือคะ ป้าสายลุงแกมีลูกสองคน ชื่อรุ้งไพลินกับรุ้งพาย เบญญาเลิกคิ้วสูงก่อนจะลุกขึ้นยืนจนนายตำรวจย่นหน้าข้องใจ จะไปไหน ไปหารุ้งไพลินไง ไปหาทำไม ฉันมีอะไรจะต้องถามเขานิดหน่อย แล้วจะไปหาที่ไหนล่ะ ถามย้ำให้เบญญาที่จะก้าวขาไปก็ไปไม่ได้สักที หล่อนเอี้ยวตัวกลับมามองหน้าอย่างหาเรื่อง ไปที่วัดมั้ง ถามได้ ฉันก็ไปหาที่บ้านสิ ฉันมีที่อยู่บ้านเขาอยู่ จะถามอะไรอีกไหม ขี้เกียจหันหน้ากลับมาละ นายตำรวจเลิกคิ้วสูง ก่อนจะเอนหลังพิงไปกับเก้าอี้ทำงาน ยกมือมาประสานด้านหน้า วางท่าอย่างคนที่ถือไพ่เหนือกว่า จนคนมองชักฉุน ไปวัดน่ะ ถูกแล้วเพราะลุงไพลินฆ่าตัวตายเมื่อปีก่อน อะไรนะ เบญญาแทบจะทิ้งตัวลงบนเก้าอี้อย่างงุนงง เหมือนจะเริ่มต้นค้นหาอย่างง่ายๆ กลายเป็นยากขึ้นมาเสียอย่างนั้น จบตอนที่5ตอนที่6ตัวละครใหม่ นายตำรวจหนุ่มอมยิ้มเมื่อเห็นสีหน้าหนักใจของหญิงสาวตรงหน้า ดูก็รู้ว่าหนักใจได้ไม่นาน เบญญาก็จะหาวิธีทางเพื่อเอาข่าว ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม ผมจะทำให้เรื่องมันง่ายขึ้นนะเบน โดยการเล่าให้คุณฟัง รุ้งไพลินฆ่าตัวตายเมื่อปีก่อน หลังจากงานศพแม่ตัวเองจบลงได้ไม่กี่เดือน ฆ่าตัวตายยังไงคะ ผูกคอตาย อะไรวะ อีกครั้งที่เบญญาหงุดหงิด พิงหลังไปกับเก้าอี้ มองหน้านายตำรวจที่หยิบแฟ้มอีกอันขึ้นมา ลุงไพลินน่าจะเสียใจมากป้าสายรุ้งแกอยู่กับลูกมาตลอดผัวป้าแกก็หนีไปมีเมียใหม่ตั้งแต่รุ้งพายอายุ 2-3 ขวบเลยมั้งเห็นผู้กำกับเล่าให้ฟัง ในระหว่างที่นายตำรวจเล่าเบญญาพยายามตั้งใจฟังและเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดแม้ว่าหลายๆอย่างที่พูดมามันไม่สมเหตุสมผลก็เหอะ พอป้าสายรุ้งเสียไปอย่างกระทันหันรุ้งไพลินอาจทำใจไม่ได้เลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย แต่ลุงไพลินอายุไม่ใช่น้อยๆน่าจะคิดได้ว่าการฆ่าตัวตายไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด เบน ความอดทนกับความเจ็บปวดของคนเราไม่เท่ากันนะ คุณอาจจะรับได้แต่กับลุงไพลิน มันอาจจะไม่ใช่ นายตำรวจพูดขัด มันก็จริงอย่างว่าคนทั้งโลกไม่ได้รับความเจ็บปวดได้เท่ากันเสียเมื่อไหร่ แต่ก็พูดก็พูดนะน่าสงสารแฟนเขานะจะแต่งงานกันอยู่แล้วอยู่ๆมาฆ่าตัวตายเรือนหอก็เพิ่งสร้างเสร็จ ตอนนี้กลายเป็นบ้านร้างไปซะแล้ว ยิ่งฟังก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เบญญาสั่นหน้าให้กับทุกอย่างเรื่องราวมันทำไมราบเรียบไปเสียหมด ไม่สิไม่ราบเรียบเพราะแบบนี้หรือเปล่าถึงได้เป็นต้นตอของความใกล้ชิดที่เกิดขึ้นระหว่างพานระวีและรุ้งพาย รุ้งพายจริงสิ รุ้งไพลินยังเหลือน้องสาวอีกคนแล้วทำไมถึงตัดสินใจฆ่าตัวตายแล้วทิ้งน้องสาวเอาไว้คนเดียว มันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลยถ้าครอบครัวมีกันอยู่3 คนแถมรักและหวงแหนผูกพันกันมากขนาดนี้ ต่อให้แม่ตายแต่ถ้าน้องยังอยู่ ความเป็นพี่จะตัดปัญหาคิดสั้นทิ้งน้องไว้ข้างหลังคนเดียวได้ยังไง ไม่คิดหรือว่าน้องสาวจะเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องสูญเสียคนรักไปถึง2 คนในเวลาไล่จี้เลี่ยกัน แล้วไหนจะคนรักแถมยังจะแต่งงานกัน แล้วแฟนของลุงไพลินอยู่ไหนคะ หาตัวไม่เจอแล้วล่ะหลังจากงานศพก็ไม่มีใครเจอหน้าอีกเลยที่ร้านก็ปิดเงียบเหมือนกับลุงพายนั่นแหละที่ย้ายออกไปหลังจากลุงไพลินตายไม่นานไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเหมือนกัน ได้ยินอย่างนั้นก็ถอนหายใจพืดก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาใหม่ ชื่อแฟนลุงไพลินล่ะ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรรู้ให้หน่อยสิหมวด นี่มาเรื่องอะไรกันเนี่ยทำไม คุณถึงสนใจครอบครัวนี้จัง ไม่ต้องถามหน้าหาชื่อนามสกุลให้ฉันก็พอดึงรูปจากทะเบียนราษฎร์มาให้ด้วยก็จะดีมาก น้อยๆหน่อยครับคุณผู้หญิงคุณกำลังทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของโรงพัก นายตำรวจหนุ่มพูดแกวะแต่มือก็กดหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์จนนักข่าวเห็นได้แต่ยิ้มแฉ่ง ไว้จะเขียนชื่นชมสถานีตำรวจให้ทดแทนช่วงเนี้ยตำรวจเฉาเชียว ลงรูปผมด้วยนะเอาหล่อๆให้สาวๆกรี๊ด ได้ตามสั่งเลยหมวด เป็นยาใส่หน้าละอาใส่นายตำรวจที่หันมายิ้มหลีตาอย่างหวานเสน่ห์ เสียงเรียกชื่อสลับเรียกคิวดังภายในโรงพยาบาลอย่างเช่นปกติเป็นบรรยากาศที่คงเดิมและเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ที่ต่างมารอรับการรักษาแต่แตกต่างตรงที่วันนี้เมปิญญากำลังก้าวขาเดินผ่านหน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ที่เจ้าหน้าที่ประจำรีบเอี้ยวตัวมองพลางตะโกนเรียกไว้ คุณคะ คะ เมปิญญาขานรับและเดินกลับไปยังเจ้าหน้าที่ที่กดข้อมูลขึ้นมา คุณพลวีย้ายไปห้องพักฟื้นแล้วนะคะอยู่ชั้น 12 แต่ว่าอาการยังไม่ต่างจากเมื่อวาน เรากับคนรู้จักกันไปเสียแล้วจนเมปิยาต้องยกมือไหว้อย่างเสียไม่ได้ ขอบคุณมากนะคะ ว่าแต่วันนี้จะขึ้นไปเยี่ยมแล้วใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่ยิ้มกลิ่ม เรากับพึงพอใจที่ได้รู้ว่าวันนี้หญิงสาวที่คอยมาถามอาการผู้หญิงคนนั้นทุกวันตัดสินใจได้แล้วว่าการขึ้นเยี่ยมมันน่าจะดีกว่าที่มานั่งฟังพยาบาลอย่างเธอบอกเล่าถึงอาการในแต่ละวัน ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะผู้ป่วยคงดีใจที่คุณขึ้นไปเยี่ยมสักที เท่านั้นที่ได้ยินทำให้เมปิยายิ้มทั้งที่น้ำตาคลอก่อนจะเดินตรงไปยังลิฟต์โดยที่มือยังกำสายกระเป๋าสะพายแน่น ถามว่ามั่นใจกับการมาครั้งนี้แค่ไหน เธอคงตอบได้เต็มปากว่าไม่มั่นใจเอาเสียเลย แต่เพราะคำพูดของพี่เบนต่างหากที่ทำให้มีความหวังหวังว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริงแม้ว่าสิ่งที่เธอพบเจอคราวนั้นมันจะตีความได้โดยง่ายว่าคนรักของเธอมีคนอื่นก็ตาม แต่ก็ช่างเหอะเธอคงชอบหลอกตัวเองพอๆกับพี่เบน ที่พยายามหลอกเธอและตัวเขาเองเช่นกัน เสียงลิฟต์ดังส่งสัญญาณว่าได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางภาพของพี่ระวีในความทรงจำเหล่านั้นมีแต่ความงดงามเสมอพี่ระวีเป็นผู้หญิงที่สวยไม่ว่าจะมองมุมไหน ล้วนแล้วแต่จะเจอแต่คำว่าสวยเต็มไปหมด รอยยิ้มดวงตาที่คอยมองมาอย่างอาทรเต็มไปด้วยความรักอย่างเสมอมา วันนี้มันจะเปลี่ยนไปไหมนะ เฝ้าถามกับตัวเองก่อนจะผลักประตูไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเปิดเข้าไปแล้วเจอใครอีกคนหรือเปล่า และเมื่อเข้ามาภายในห้องก็พบเพียงพี่ระวีที่นอนอยู่บนที่นอน ภายในห้องที่โอ่โถงตามสภาพการเงินของครอบครัว เสียงเครื่องช่วยหายใจยังคงทำงานเธอไม่เคยเข้าเยี่ยมใครโดยที่อุปกรณ์ช่วยชีวิตเต็มไปหมดอย่างนี้ ใบหน้าของพี่ระวีขาวซีดและแก้มที่ตอบจนเห็นชัดว่าพี่ระวีนั้นซูบผอมภายในระยะเวลาไม่ถึง2 สัปดาห์ด้วยซ้ำ น้ำตารื้นขึ้นมาอีกแล้วพร้อมกับมือบางที่เอื้อมไปสัมผัสเบาบนหลังมือ ในตอนนี้เธอไม่กล้าแม้แต่จะยกมือเขาขึ้นมา กลัวไปเสียหมดว่า จะกระทบทำให้อาการแย่ขึ้นมาหรือเปล่า พี่ระวี พูดได้แค่นั้นเมื่อน้ำตาเอาแต่ไหลยิ่งได้มองเห็นหน้ากันใกล้ๆความเสียใจยิ่งก่อกลุ่มหัวใจดวงนี้มากขึ้นกว่าเดิม ไม่ได้เสียใจที่ถูกหักหลังแต่เสียใจที่ เธอหันหลังในตอนที่เขาเจ็บหนักขนาดนี้ เมขอโทษนะแต่เม อีกครั้งที่เอาแต่สะอึกสะอื้นจนแทบยืนไม่อยู่หากเสียงประตูไม่ดึงความสนใจให้รีบยกมือปาดน้ำตา พร้อมกับตั้งท่าเตรียมใจไม่ว่าจะเป็นใครที่เปิดประตูเข้ามาก็ตาม ต่อให้เป็นลุงพายก็สาบานว่าจะไม่เดินหนีไปไหนเด็ดขาด พี่เมย์ กลายเป็นภคินที่ยืนอยู่ตรงหน้าถึงได้เห็นอาการของเมปิยาที่ดูผ่อนคลายลงนิดหน่อย ก่อนจะหันกลับไปจับมือคนเจ็บอีกครั้ง ราวกับตัดสินใจแล้วว่าจะปล่อยให้ภคินเป็นเพียงธาตุอากาศที่เธอไม่ได้อยากคุยด้วย มานานแล้วเหรอครับผมไปสถานีตำรวจมา ดูชายหนุ่มยังพยายามพูดแม้รู้ดีว่าคนตรงหน้าไม่อยากคุยด้วย แต่คงเป็นวิธีเดียวที่เขาจะสามารถทำได้เพื่อไม่ให้คนตรงหน้าห่างเหินกันไปมากกว่านี้ ทางตำรวจกำลังเอารถไปตรวจสภาพว่ารถมีปัญหา หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเพราะกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านจับคาบแค่เพียงพี่ระวีหักรถลงบึงไปเฉยๆ เขาหยุดพูดขณะวางกระเป๋าบนโซฟาแล้วเดินมายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อมองเมปิยาที่ยกมือปัดน้ำตา กล้องหน้ารถก็จับแต่ด้านหน้าเลยไม่รู้ว่าภายในรถเกิดอะไรพี่ระวีถึงขับรถลงบึงไปแบบนั้น ไม่ถามคนที่โทรมาบอกนายล่ะเขาไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ น้ำเสียงฟังดูประชดประชันแต่ปกินกลับทำเพียงผ่อนลมหายใจและอธิบายใหม่ ผมบอกแค่ว่าพี่ลุงโทรบอกผมแต่ผมไม่ได้บอกว่าพี่ลุงไปกับพี่ระวีซะหน่อย เมบิยาเงยหน้ามองชายหนุ่มที่ขมวดคิ้ว ก่อนที่เขาเดินกลับไปยังโซฟาเพื่อรื้อข้าวของจากในกระเป๋าสะพายแล้วเดินกลับมายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเช่นเดิม น่าจะเป็นของพี่เมย์นะผมอ่านการ์ดที่อยู่ในถุงผ้ามันรวมอยู่กับกล่อง ตำรวจเจอในรถเพิ่งเอามาให้ผมวันนี้กินยื่นกล่องมาตรงหน้าให้เมปิยาเงยหน้าขึ้นมอง เธอหลีตาลงเล็กน้อยเมื่อเห็นกล่องสีน้ำตาลที่ดูชื่อน้ำจึงส่ายหน้าปฏิเสธที่จะรับ แต่ภคินก็ยื่นมาให้ใกล้ขึ้น จบตอนที่6จบลงแล้วนะคะสำหรับตอน5ตอน6ก็ รวมๆว่าตอนที่5ก็ เบญญาได้ ไปทำให้เมปิยามีความหวังว่าเรื่องที่ลุงพายพูดไม่ใช่ความจริง บางที ลุงพายกับพลวีอาจจะไม่ได้มีอะไรกันขึ้นก็คือ สร้างความหวังให้เบญญารอฟังคำตอบจากพลวีหรือ ตัว เบญญาเองเนี่ย จะไปสำรวจไปตรวจสอบความข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเอามาตีแผ่ว่าลุงพายกับพลวีมีความสัมพันธ์กันจริงๆหรือไม่และมันเกิดยังไงขึ้น แล้วก็แต่เมื่อยิ่งไปค้นกับ พบก็พบว่ามันดูมีอะไรที่ยาก มากกว่าที่คิดว่าจะไปตอนแรกก็ไปก็พบว่า ลุงพายมีพี่สาวคือไพลินลุงไพลินก็กลับตายแล้วตายโดยแบบเหมือนผูกคอตายซึ่งในความรู้สึกเบญญาว่ามันน่าจะมีอะไรเงื่อนงำสักอย่างนึงเพราะแฟนก็หายไปด้วยแล้ว อาจจะเป็น มันต้องมีอะไรสักอย่างเบญญาก็เลยเริ่มสนใจที่จะสืบข้อมูลแล้วก็ตัดกลับมาที่ตรงภาคินก็ไปสถานีตำรวจมาเมปิยาเมื่อได้รับความมั่นใจจาก ทางเบญญาก็ นึกคิดว่ายังไงก็ลองกลับมาเฝ้าดูอาการของ พัลวีซึ่งเมื่อได้พบแล้วก็รู้สึกเสียใจว่าตัวเองไม่น่าที่จะหันหลังให้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอภาคินภาคินก็บอกว่าตำรวจได้เอารถไปตรวจดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมเพราะว่ากล้องวงจรปิดก็หักลงน้ำเลยซึ่งมัน ไม่ได้เห็นอะไรมากนักแล้วก็ในไปพบว่าได้เอาของสิ่งหนึ่งมาคืนซึ่งมันมีการ์ดอยู่ในถุงผ้าเป็นกล่องเอามาให้ เมปิยาซึ่งเมปิยาก็ ทำท่าว่าจะไม่รับอ่ะมันจบลงตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะรับหรือไม่รับยังไงก็มาดูกันว่าเบญญาจะสืบพบความจริงได้หรือเปล่าแล้วก็เมปิยาจะรับของกล่องนั้นกล่องนั้นมีอะไรที่เป็นเงื่อนงำหรือเปล่าก็ต้องติดตามได้ในตอนที่7ที่8นะสำหรับตอนที่5ที่6ในวันนี้ก็จบลงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามฟังมาจนถึงตอนนี้ก็สำหรับใครที่อยากอ่านก่อนก็เข้าไปอ่านในแอปที่เคยเขียนไว้ก็แล้วกันว่าเข้าไปอ่านได้ในนั้นขอบคุณมากค่ะแล้วยังไงก็ติดตามฟังกันในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ